เทคนิคการพัฒนาความมั่นใจและดึงศักยภาพในตัวเอง สู่เป้าหมายสูงสุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ เจ้าของธุรกิจหรืออาชีพใดๆ ชีวิตมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ละเส้นทางมักมีขวากหนามปัญหาอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟัน จนบางครั้งอาจจะส่งผลถึงสุขภาพจิต หรือว่าก่อให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง จนไปถึงการสงสัยว่าเรามีความสามารถจริงไหม ฉันเก่งจริงหรือเปล่า ฉันดีพอหรือยัง วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคดีๆในการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพื่อดึงศักยภาพของตัวเราให้โดดเด่น นำไปสู่หนทางแห่งการคิดบวก เพื่อก้าวไปสู่ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งคือเป้าหมายที่ทุกคนปรารถนา รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามง่ายๆค่ะ คุณเคยมีความรู้สึกแย่กับตัวเองบ้างไหมคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น ไม่เก่งเหมือนคนอื่นในการทำงาน หรือว่าในการทำธุรกิจ ทำงานอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ไม่ค่อยได้ตามเป้าหมาย จนบางครั้งก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจที่จะลงมือทำผลงานชิ้นถัดไปค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ก็แสดงว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองในระดับที่ต่ำมากค่ะ และนี่มันก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อให้เกิดอุปสรรคในการทำงานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งมันหมายถึงสัญญาณอันตรายค่ะ คุณควรที่จะต้องหลุดออกจากความรู้สึกเหล่านี้ให้เร็วที่สุด เพราะนี่คือสัญญาณอันตรายที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณ ลองมาดู สิบห้า วิธีและเทคนิคดีๆในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพื่อที่เราจะดึงศักยภาพของเราให้โดดเด่น นำเราไปสู่เป้าหมายให้ง่ายขึ้นกันนะคะ ข้อหนึ่ง ค้นหาด้านดีของตัวเอง สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือเราจะต้องรู้จักตัวเราเองค่ะ ต้องรู้ว่าเรามีอะไรดี เรามีจุดแข็งอยู่ตรงไหน วิธีค้นหาง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ คือเรามักจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ เราทำอะไรแล้วมีคนชม หรือว่ามักจะมีคนมาถามเราหรือปรึกษากับเราเรื่องนี้บ่อยๆ แสดงว่าเราน่าจะเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งในเรื่องนั้น เมื่อหาเจอแล้วก็ควรจะนำจุดนี้มาย้ำกับตัวเองไว้เสมอว่าเรามีความเก่งเรื่องนี้ มีความดีแล้วก็เด่นเรื่องนี้ เราไม่ได้เก่งน้อยกว่าใคร หรือด้อยไปกว่าใคร ข้อดีของเรานำมาปรับให้เข้ากับการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราก็จะเป็นที่ยอมรับและมีความภูมิใจ จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็จะเป็นแรงผลักดันให้เรามีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ สอง มองเรื่องราวต่างๆในด้านบวกมากกว่าด้านลบค่ะ เรื่องนี้มีผลต่อความมั่นใจมากๆเลย เราจะต้องเริ่มที่ตัวเราด้วยการเลือกที่จะฟัง พูด คิด แต่เรื่องที่เป็นพลังงานบวกค่ะ ไม่เสพข่าว ในเรื่องราวลบๆนะคะ คำนินทา เรื่องดราม่า อย่าให้ความสำคัญกับมันค่ะ จงหลีกเลี่ยง ถ้าหากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็แค่ฟัง แล้วก็ไม่ต้องสนใจ รวมไปถึงการพาตัวเราเองนะคะ ไปอยู่ในสังคม หรืออยู่ใกล้กับคนรอบข้างที่เขามีพลังงานบวกค่ะ เป็นคนที่ชอบคิดชอบทำพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่พลังงานบวก พูดบวกคิดบวก ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สดใส ทำให้เราอยากจะทำอะไรมากขึ้น จนก่อให้เกิดความมั่นใจและมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าวันวันหนึ่งเนี่ยเราเสพแต่เรื่องลบ ฟังคนนั้นนินทา ดูข่าวที่เป็นลบ อยู่ในสังคมที่มีแต่การนินทาว่าร้ายกัน อยู่ใกล้กับคนรอบตัวที่มีแต่เรื่อง toxic มันก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยแย่ไปด้วยนะคะ ลองคิดง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เรารู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง พอเราไปเจอพลังงานลบเข้า มันก็จะทำให้เราเนี่ยรับพลังงานลบมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าวันนั้นนะคะ เรารู้สึกไม่ค่อยดี ไม่มีความมั่นใจ แต่เราโชคดี ไปเจอกลุ่มเพื่อนที่มีพลังงานบวก เจอคนที่เขาพูดแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่คนที่พูดแล้วให้กำลังใจ ช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานที่แย่ๆนั้นน่ะ กลายเป็นพลังงานที่มีความสุขขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ สาม ทำในสิ่งที่เชื่อ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ทำค่ะ เมื่อเราตัดสินใจโดยผ่านกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการคิดทบทวน การกลั่นกรองดีแล้ว จงมั่นใจค่ะ และเชื่อในสิ่งที่เราตัดสินใจ ทำในสิ่งที่เราเชื่อ และเชื่อในสิ่งที่ทำว่ามันจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเราคิดมาดีแล้ว แต่ว่าหากสิ่งที่ทำนั้นนะมันเกิดความผิดพลาดจริงๆ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ เพราะเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำอย่างที่สุดแล้ว เรารับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราตัดสินใจ และเชื่อว่าสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วค่ะ สี่ เลิกใส่ใจคำพูดของคนอื่นค่ะ การรับฟังความคิดเห็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ หากว่าคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่มีเหตุผลมีประโยชน์ ไม่ได้เจือไปด้วยอคติ หรือว่าการชี้นำในทางที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าคำพูดเหล่านั้นมันก็จะกลายมาเป็นคำแนะนำที่ดี ให้เราเนี่ยนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น แต่บางครั้งในบางคำพูดจากคนอื่น ก็ไม่ได้เป็นคำพูดที่มีประโยชน์เสมอไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรไตร่ตรองเสมอว่าคำพูดคำวิจารณ์นั้นเป็นประโยชน์ไหม ถ้าหากว่าคำพูดนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับเรา เราก็ไม่ควรที่จะนำมาใส่ใจให้เกิดความกังวล จนทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง เลิกทำอะไรตามที่คนอื่นคาดหวังค่ะ เลิกคิดที่จะทำอะไรที่จะทำให้ถูกใจคนอื่น หรือกลัวว่าเขาจะมองเราในแง่ลบหรือคิดไม่ดีกับเรา แต่ให้คิดเสมอว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจในสิ่งที่เราทำได้ แค่ทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าดีที่สุดก็เพียงพอแล้ว ข้อห้า ยินดีกับความสำเร็จที่ผ่านมา การวางแผนทำงานทุกอย่าง เราจะต้องแบ่งงานออกมาเป็นงานย่อยๆนะคะ ซอยงานออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้มันสำเร็จได้ง่ายขึ้น เมื่อเราทำสำเร็จ เราก็ต้องยินดีกับความสำเร็จนั้น ไม่ว่าผลงานนั้นมันจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม ก็ต้องยินดีกับความสำเร็จนั้นค่ะ และขอบคุณตัวเองเสมอ เพราะทุกก้าวในการเดินทางล้วนจะต้องมีสิ่งที่น่าจดจำและน่ายินดีด้วยกันทั้งสิ้น หากวันไหนที่เราเจอปัญหาอุปสรรค ให้นำความสำเร็จที่ผ่านมากลับมาเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราทำงานชิ้นนี้ไปถึงเป้าหมายได้แล้ว และช่วยเสริมสร้างความมั่นใจกับการทำงานชิ้นที่ยากขึ้นด้วย ว่าเราก็ผ่านมันไปได้เช่นกัน หก นำความล้มเหลวมาเป็นบทเรียน หากว่ามีบางงานที่มันเกิดเกินความสามารถของเราณขณะนั้น ทำให้งานออกมาไม่เป็นไปดังที่คาดหวัง ก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเครียด แต่ให้นำความล้มเหลวกลับมาเป็นบทเรียน ไม่นำความล้มเหลวมาบั่นทอนจิตใจของตัวเอง จนทำให้เสียความมั่นใจ ให้คิดว่าเป็นบทเรียนที่เราได้พัฒนาตัวเอง ได้เรียนรู้ และพร้อมที่จะต่อสู้กับความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาเสมอ ให้ท่องไว้ในใจตลอดว่าไม่มีใครพบกับความคำว่าชัยชนะ หรือประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องหรอก คนที่ลงมือทำเท่านั้น ถึงจะรู้จักกับคำว่าล้มเหลว และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อให้เราเติบโตขึ้นค่ะ เจ็ด อยู่ในโลกของความเป็นจริงให้มากขึ้น สมัยนี้เป็นยุคของโลกโซเชียล ทุกคนให้ความสนใจและอยู่กับออนไลน์มากขึ้น แต่โลกโซเชียลก็มักจะมีดาบสองคม เพราะว่าตัวอย่างที่เราเห็นอย่างต่อเนื่องในโลกโซเชียลไม่ได้มีด้านดีเสมอไป เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกเสพเรื่องราวในโซเชียลที่เหมาะสม และต้องใช้วิจารณญาณแยกแยะ หากพบเรื่องราวดีๆ ก็ให้เก็บมาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ แต่หากเราพบเรื่องที่มีพลังงานลบ ให้รีบมองข้ามหรือเลือกที่จะไม่เสพสิ่งนั้น หรือว่าลองหักดิบค่ะ เลิกเข้าสู่โซเชียลดูบ้าง ตัดตัวเองออกจากโลกโซเชียลชั่วคราวนะคะ เช่นการวางโทรศัพท์ไว้ไกลๆ ปิดเสียง แล้วก็หันกลับมาสู่โลกของความเป็นจริง ออกมาใช้ชีวิต ไปกินอาหารอร่อยๆ ไปเที่ยวในที่สวยๆ ไปเที่ยวกับเพื่อน พร้อมที่จะให้มีพลังงานบวกเข้ามา รับรองว่ามันจะช่วยเติมเต็มพลังใจให้คุณได้อีกมากเลยค่ะ แปด หาแรงบันดาลใจใหม่ๆ จัดเวลาให้กับตัวเอง ได้เปิดสู่โลกกว้างบ้าง ด้วยการออกไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ อาจจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศตามโอกาสหรือความชอบของเราค่ะ เพื่อให้เราได้ก้าวสู่ชีวิตจริง ได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ เมื่อเราออกไปท่องเที่ยวก็อย่าลืมที่จะเก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจที่ได้เจอ แล้วก็นำมาปรับใช้กับชีวิตการทำงาน ไม่แน่ว่าการที่เราได้พบเจอกับคนดีๆ มี connection ใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก เราอาจจะได้ข้อคิดหรือแนวคิดของเขามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานของเรา ในการใช้ชีวิตของเรา และอาจจะมีโอกาสใหม่ๆในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ เก้า ปรับบุคลิกภาพ เรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยมันส่งผลต่อความมั่นใจค่ะ เราลองปรับเปลี่ยนวิธีการนั่ง การเดิน การยืน การพูด รวมไปถึงการพูดคุยเจรจา เกี่ยวกับการดีลงานธุรกิจกับบุคคลต่างๆที่เราต้องสัมพันธ์ด้วย และอย่าลืมใส่รอยยิ้มและความมั่นใจลงไปในทุกท่วงท่า ทุกอิริยาบถที่เรากำลังปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพและความเป็น professional ของเราแล้ว ยังทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สิบ กล้าออกจาก comfort zone ค่ะ comfort zone นี่เป็นพื้นที่ที่มีความสบาย รู้สึกปลอดภัยของเราใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราติดอยู่กับความเคยชิน ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆมากเกินไป จนเราเนี่ยกลายเป็นคนหมดไฟ burnout หรือว่าหมด passion เราไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเผชิญกับความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงที่ท้าทาย เพราะฉะนั้นถ้าเราลองก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเราเองบ้าง แล้วลองทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถของเราดูบ้าง เรามีความสามารถมีศักยภาพซ่อนอยู่ในตัวเราอีกมากมาย ดึงมันออกมาค่ะ ลองลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำ ที่อยู่นอกเหนือจากกิจวัตรประจำวันที่จำเจของเรา ไม่ต้องกลัวค่ะว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ เพราะบางครั้งการรวบรวมความกล้าทำอะไรใหม่ๆ ก็เป็นวิธีการเสริมสร้างความมั่นใจที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ แถมยังทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ สิบเอ็ด ให้อภัยตัวเองค่ะ ทุกคนนะคะ ไม่มีใครที่ perfect มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดด้วยกันทุกคน ยิ่งเราเป็นคนที่กล้าตัดสินใจและลงมือทำ เราย่อมผ่านการลองผิดลองถูก และเราจะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอน คนที่ไม่ผิดพลาด คือคนที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ถูกไหมคะ หากเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันเกิดความผิดพลาด อย่าโทษตัวเองค่ะ เราจะต้องให้อภัยตัวเองนะคะ เก็บเรื่องราวต่างๆมาเป็นบทเรียน และเอาไว้เล่าสู่ให้คนอื่นฟังในวันที่เราประสบความสำเร็จได้เลย ท้อได้ค่ะ แต่อย่าถอยนะคะ รีบลุกขึ้นมาเจอกับเรื่องราวใหม่ๆให้เร็วที่สุด ให้คิดซะว่าสิ่งที่ดีๆยังรอเราอยู่อีกเยอะในวันข้างหน้าค่ะ สิบสอง หยุดคิดมากในทุกเรื่อง ความคิดมากนี่แหละที่เป็นต้นเหตุของความไม่มั่นใจ เมื่อเราเจอเหตุการณ์อะไรที่เข้ามาปะทะ เราลองคิดให้ช้าลงค่ะ ให้เวลาตัวเองสักนิดหนึ่ง ฟัง ทบทวน แล้วค่อยตัดสินใจว่าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์กับเราไหม ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ตัดมันทิ้งไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเก็บมาคิดมาก เพราะฉะนั้นลองเลิกคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เลิกกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิด เลิกจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เลิกคิดถึงคำพูดของคนอื่นมากกับความรู้สึกของตัวเอง และเลิกเปรียบเทียบตัวเองค่ะ เปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ใช่ไหมคะ แต่ให้ทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ คิดซะว่าเรื่องที่ทำมันไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก อย่าลืมนะคะ เวลาให้เวลากับตัวเอง หยุดคิดทบทวน คิดให้ช้าลง ทบทวนก่อนตัดสินใจค่ะ แล้วก็เลิกคิดมากนะคะ สิบสาม หาเวลาออกกำลังกาย ใครๆก็บอกค่ะว่าการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายพร้อมและแข็งแรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีจริงไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้พัฒนาสมองได้พัฒนาความคิด พัฒนาทางด้านจิตใจกันมาแล้ว ร่างกายก็ต้องการการพัฒนาด้วยค่ะ โดยการที่เราพาเขาออกกำลังกายนะคะ เราจะต้องหาเวลาไปฟิตเนส หรือว่าออกไปเดิน ออกไปวิ่งตามสวนสาธารณะบ้าง อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ยังดี เพราะว่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น มันจะช่วยให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกไปทางด้านบวก มีพลังค่ะ และบางครั้งการได้ออกกำลังกาย คุณก็จะเห็นคนอื่นๆเนี่ยเขาแข็งแรง เขามีสุขภาพดี ก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ และคุณก็ยังอาจจะยังมี connection ดีๆ ในการที่พบเจอผู้คนในที่สาธารณะหรือว่าในฟิตเนสได้อีกด้วยนะคะ สิบสี่ เติมความมั่นใจให้กับจิตใจของตัวเองค่ะ เมื่อลองปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้นมาหมดแล้วนะคะ ให้เราตอกย้ำกับตัวเองเข้าไปอีกค่ะว่าเรามีความมั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ มั่นใจว่าเราทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ การบอกกับตัวเองซ้ำๆ หรือการโปรแกรมจิตของตัวเองด้วยพลังงานด้านบวก มันจะช่วยกระตุ้นให้เราเกิดแรงบันดาลใจค่ะ ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆนะคะ นำความคิดของเราเนี่ยก้าวไปสู่พลังงานบวกมากขึ้น สร้างความมั่นใจที่จะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สิบห้า ฝึกฝนจนกลายเป็นคนเก่ง พรสวรรค์อาจจะเป็นสิ่งที่มากับตัวตั้งแต่เกิด ที่จะทำให้คนบางคนทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี และมีความมั่นใจสูงด้วยใช่ไหมคะ ถ้าหากเราไม่มีพรสวรรค์เหล่านั้น เราก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ แต่เรามีพรแสวงไงคะ คือการแสวงหาความเก่งค่ะ ความเชี่ยวชาญ มันเกิดขึ้นได้ด้วยการฝึกฝน และเราก็ผ่านขั้นตอนการสร้างความมั่นใจ ดึงศักยภาพของตัวเราเองกันมามากแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเรามีความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ หันกลับมาฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเก่งโดยไม่ผ่านการพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ การพัฒนาตัวเองนี่แหละ คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำอย่างไร วันหนึ่งเราก็ต้องกลับไปเจอกับปัญหา ไปเจอกับความผิดพลาดอีกแน่นอน ใน ในเมื่อเราลงมือทำในทุกๆวัน เราต้องเจอมันค่ะ แต่หากเราฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เราก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ง่ายขึ้น เห็นไหมคะว่าความมั่นใจไม่ใช่เรื่องยากที่จะพัฒนาค่ะ ขอแค่เรามีความตั้งใจที่จะต่อสู้กับทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามา หากเรามีความมั่นใจแบบเต็มร้อยแล้ว คนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวเราค่ะ ที่จะสามารถเฉิดฉายเจิดจรัสในการทำงานในอาชีพการงานของเรา และสร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้พบเจอทั้งทีมงานหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน และนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพการงานของเราอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เทคนิคการพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ก้าวสู่หนทางแห่งความสำเร็จ คนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเอง เปรียบเสมือนมีขุมทรัพย์อันล้ำค่าค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอวา Inspire สวัสดีค่ะ